กลับมาเจอกันในช่วงที่สองของเรื่องดีทั่วไทยครับ กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่น่าเที่ยวนะครับ
ค่ะ
แล้วช่วงนี้มีกิจกรรมที่น่าสนใจอยากจะให้ท่านผู้ชมที่อยู่ในกรุงเทพได้ไปเที่ยว โดยเฉพาะใครที่เข้าไปในเมืองนะมีกิจกรรมที่มีชื่อว่า VGI Sky Vibes Music Music Mini Concert ปลุกความครึกครื้น เสริมความคึกคักบนลาน
ค่ะ
ช่องนนทรีนั่นเองครับ เป็นอีเวนต์ดนตรีที่ใหญ่ครับ สร้างสีสันแบบ Good Mood Good Vibes ให้กับชาวกรุงย่านสาทรเขาจัดส่งท้ายแคมเปญนี้ครั้งที่ สิบ แล้วนะครับ มีศิลปินสาวเข้ามา มีศิลปินที่น่ารักเข้ามาด้วย
มีความเซ็กซี่เข้ามาด้วย
<laughs> คุณอาร์มก็ไปด้วยใช่ไหม
น้ำเสียงเนี่ยทรงพลังมาก
ใช่ไหม มีมีใครอีกอย่างคุณ
คุณมีนตราคุณกอกกี้นะคะ
มินตรา
น้องแพรอย่างนี้
คุณก๊อกกี้
น้องแพรชนาค่ะ ไปสร้างบรรยากาศสุดประทับใจแล้วก็ความคึกคักนะคะให้กับ
นี่อาจจะเป็น
คนกรุงย่านสาทรตรงนั้น
เอ่อคุณรู้จักไหมเนี่ยเนี่ย
รู้จักคุณมีนตราอยู่
เหรอแล้วคนอื่น
ยังไม่รู้จัก เราต้องไปฟังไง
<laughs> ผมนี่ไม่ใช่วัยนั้นแล้วนะ
คุณไปไหนเนี่ย
<laughs> ไม่รู้จัก ไม่รู้จักศิลปินรุ่นนี้แล้วอ่ะ
ก็เลยต้องแนะนำวัยรุ่น
อ่า อ่า
หรือว่าวัยทำงานนะคะ ไปกันได้ที่นี่ค่ะ ไปติดตามบรรยากาศกันค่ะ
จบลงอย่างประทับใจสำหรับ VGI Sky Vibe Music Mini Concert ทั้ง สิบ ครั้ง อีเวนต์ดนตรีที่สร้างสีสันให้กับผู้ที่เดินทางด้วย บี ที เอส และคนเมืองย่านสาทร เสียงเพลงและรอยยิ้มที่เกิดขึ้นที่นี่ทำให้สถานี บี ที เอส ไม่ใช่แค่จุดเดินทาง แต่กลายเป็นจุดนัดพบแห่งความสุข ผ่านกิจกรรม VGI Sky Vibe Mini Concert ที่เปลี่ยนบรรยากาศของลาน Skywalk ช่องนนทรีที่เงียบเหงา ให้เต็มไปด้วยพลังดนตรีและรอยยิ้ม VGI Sky Vibe Music ถือเป็นหนึ่งในอีเวนต์ดนตรีบนลาน Skywalk ช่องนนทรีที่จัดขึ้นเพื่อสร้างสีสันในวันธรรมดาให้กับชาวกรุงที่อยู่ในย่านสาทร สิบ ครั้งที่ผ่านมามีศิลปินชั้นนำมากมาย สลับหมุนเวียนมามอบความสุขให้กับแฟนเพลง ไม่ว่าจะเป็นมียู ไอซ์รันยู The White Haircut เล็กรัชเมศ โมนิก้า และออลลี่มันเดย์และล่าสุดมีนตราที่ทำให้เวทีนี้เต็มไปด้วยพลังของ Good Mood Good Vibe ผลลัพธ์การเข้าถึงและการมีส่วนร่วม Engagement รวม เก้าแสนห้าหมื่น ครั้งใน เจ็ด สัปดาห์ การเข้าถึงออนไลน์รวม หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อย ครั้ง นอกจากนี้ยังมีกิจกรรม Random Dance ให้น้องคนรุ่นใหม่ได้มีพื้นที่ในการแสดงออก
ก็รู้สึกว่าเป็นงานที่คนพลุกพล่านมากๆเลยค่ะ ก็สำหรับคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ย ก็สามารถมาจอยกันได้เลยนะคะสำหรับ Random Dance ค่ะ ก็สนุกมากๆเลยนะคะ เป็นการแบบว่าเปิดโโอกาสให้ใครก็ได้นะคะ สามารถมาโชว์เต้นแสดงความสามารถได้เต็มที่เลยค่ะ อยากจะขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่จัดงานแบบนี้ขึ้นมา
กิจกรรมนี้ไม่ใช่แค่สร้างความสนุก แต่ยังเชื่อมโยงศิลปินและแฟนเพลงเข้าด้วยกัน พร้อมทั้งทำให้สถานี บี ที เอส เป็นพื้นที่แห่งความสุข ที่ทุกคนสามารถสัมผัสประสบการณ์ดนตรีได้ฟรีอีกด้วย โดยงานนี้มีแบรนด์และ partner ต่างๆ หลากหลายแบรนด์ได้เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงาน นับเป็นโอกาสในการเข้าถึงผู้บริโภคกลุ่มคนเมือง ได้อย่างเฉพาะเจาะจงยิ่งขึ้นด้วย ถึงกิจกรรมจะจบลงแล้ว แต่ วี จี ไอ ยังเตรียมเซอร์ไพรส์ใหม่ๆ รอติดตามกันต่อไปนะครับ